สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนที่รักของครูรุ้งทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนนะคะของวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของ feminine power หรือว่าอำนาจของเพศหญิงกันค่ะ วันนี้นะคะบทเรียนเรามีชื่อว่า Unleash your feminine power within นะคะปลดปล่อยพลังความเป็นเพศหญิงของคุณนะคะ ออกมาให้โลกรู้นะคะ และแน่นอนนะคะ เมื่อคุณทุกคนนะคะได้ปลดปล่อยความเป็นเพศหญิงเสน่ห์ของเพศหญิงออกมานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะ attract เพศตรงข้ามเข้ามาแบบที่ว่าคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่าการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นตัวของตัวเองค่ะ โอเคสำหรับนะคะ บทเรียนแรกนะคะที่ครูรุ้งนะคะจะสอนพวกเรานั่นก็คือเรื่องราวของข้อได้เปรียบของการเกิดมาเป็นผู้หญิง ฟังแล้วงงไหมคะ ฉันก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว เราก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วยังไงอะโตมาจนป่านนี้หรอเราต้องมาเรียนรู้ข้อได้เปรียบของผู้หญิงเหรอนะคะครูรุ้งเนี่ยจะบอกว่าครูรุ้งเนี่ยได้มีโอกาสนะคะบินไปเรียนนะคะกับ motivational speaker อันดับหนึ่งของโลกเลยนั่นก็คือ Anthony Robbins นะคะทั้งสองครั้งที่ไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในคลาสนะคลาสเรียนใหญ่มากนะคะเป็นฮอลล์ใหญ่เลยนะคะคนเรียนประมาณ ห้าหก พันคนครูรุ้งเนี่ยซื้อ วี ไอ พี ticket นะคะคือเข้าไปนั่งด้านโซนหน้าเลยติดกับเวทีเลยห่างจากเวทีมาแค่ประมาณ สามสี่แถวเองอะเรานั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะคะแล้วการเข้าไปคลาสของแอนโทนีโรบินส์นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือโอ้ต่างชาติฝรั่งคนทั่วโลกเลยสิ่งที่มักจะมี เกิดขึ้นนะคะในชีวิตเขาในตอนที่เขาโตแล้วเนี่ยเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะในชีวิตคู่ความสัมพันธ์กับคนที่เขารักและปัญหาของความสัมพันธ์นั้นนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบเฉพาะหน้านะแต่มันกลายเป็นว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้กลับเข้ามา connect นะคะกับการเป็นของเขาเอง ครูรุ้งนะคะตอนที่ไปเรียนตอนนั้นนะครั้งแรกตื่นเต้นมากนะคะแล้วเราก็เรียกว่า รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในฮอลล์นั้นแล้วก็การ coaching ของแอนโทนีโรบินส์นะคะกลับมานะคะก็ ซื้อ audio book นะคะซื้อ ดี วี ดี แล้วก็เข้าคอร์สออนไลน์ของแอนโทนีโรบินส์ต่อด้วยนะคะในเรื่องของ relationships นะคะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรัก โอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันเรียกว่าทำให้ครูเนี่ยได้ย้อนกลับเข้าไปในชีวิตของตัวเองนะคะตลอดสามสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเลยแล้วก็ยังกลับยังได้เห็นนะคะช่วงชีวิตตอนที่เราเนี่ยยังอยู่ กับคุณพ่อคุณแม่และเห็นความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่เรายังอยู่ในช่วงที่เราเห็นความสัมพันธ์ของคุณตาคุณยายทุกๆอย่างนะคะมันเห็นเหมือนอ๋อนี่เองเหรอคือคีย์ของการที่เราสามารถที่จะ control จะเรียกว่าเข้าไป control ชีวิตของเราเองเราไม่ได้ control ชีวิตใครนะคะแต่อย่างที่ครูรุ้งได้บอกเมื่อวานนี้คือมันคือเกมภายในใช่ไหมคะ ถ้าคุณเล่นเกมภายในชนะครั้งเดียวเข้าใจมันครั้งเดียวคุณชนะมันไปตลอดชีวิตในทุกๆความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ มันเกี่ยวข้องกับการที่เราเนี่ยจะต้องกลับเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจการเป็นของตัวเราเองทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะอย่างวันนี้การที่ครูรุ้งนะคะรับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะคลาสนี้มีหนุ่มๆหลายคนนะคะเขา inbox มาคุยกับครูน่าจะเกินสิบคนน่ะโวยวายว่าทำไมรับแต่เฉพาะผู้หญิงทำไมเขามาเรียนไม่ได้นะคะครูก็ตอบไปเหตุผลนะคะบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะปลอมตัวนะเป็นเป็นสร้าง account เป็นผู้หญิงแล้วก็มาเรียนนะคะครูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่เท่าที่ดูนะคะเช็คนะก็รู้สึกว่าไม่มีใครแปลกปลอมเข้ามานะคะมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยมีแต่พวกเราเพศเดียวกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่ครูอยากจะบอกก็คือว่าการเป็นแบบเราการเป็นพวกเราการเป็นเพศหญิงแบบพวกเราเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่โลกพระเจ้าสร้างขึ้นมาแบบที่ สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้โลกใบนี้มันสวยงามสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราอะค่ะเข้ามาทำให้โลกใบนี้มีสีสันเราเพศเราเกิดถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เพื่อเพื่อสร้างความสมดุลนะคะให้กับโลกใบนี้และการที่เราเกิดมาเป็นเพศหญิงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะและความพิเศษของการเกิดมาเป็นเพศหญิงเนี่ยมันมีความพิเศษหลายอย่างมากๆซึ่งครูรุ้งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะอาจจะเคยได้ยินมาบ้างหรือหลายๆคนนะคะอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็ได้ไม่เคยคิดเลยค่ะครูรุ้งว่าการเกิดมาเป็นผู้หญิงมันจะพิเศษหรือมันจะมีข้อได้เปรียบยังไงบ้างอ่ะวันนี้แหละค่ะสิ่งที่ครูรุ้งจะมาบอกพวกเราทุกคนเลยนะคะก็คือการที่คุณเกิดมาเป็นผู้หญิง ความเป็นผู้หญิงในตัวของคุณเนี่ยแหละค่ะมันสร้างสะพานนะคะ เรียกว่าข้ามสร้างสะพานเนี่ย ข้ามฝั่งนะคะไปสู่สิ่งที่จากสิ่งที่แบบมืดทึบ หนาทึบ ข้ามจากสิ่งที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะก้าวข้ามไปสู่สิ่งที่เรียกว่าความสุขได้เลย มนุษย์นะคะสร้างมาเป็นผู้หญิงผู้ชายเนอะ เรานะคะทุกคนไม่มีใครที่จะอยากโดดเดี่ยวหรือว่าไร้คู่ลึกๆแล้วหัวใจเราปรารถนาต้องการความรักและต้องเป็นความรักที่สร้างความสุขนะคะแล้วก็เป็นพลังทวีในชีวิตเราด้วยจากที่เราอยู่คนเดียวแล้วเราไม่เข้าใจว่าความรักที่สมบูรณ์แบบของเพศชายเพศหญิงคืออะไรนะคะเรานี่แหละเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบก้าวพาพาแฟนเราพาคนรักของเราแล้วก็พาตัวเองเนี่ยก้าวข้ามความไม่รู้นะคะไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า อ๋อความเข้าใจในความรักความเข้าใจในความสัมพันธ์เข้าใจแล้วว่าการที่ผู้หญิงผู้ชายเกิดมาบนโลกใบนี้มันเติมเต็มกันยังไงนะคะถ้าปราศจากซึ่งมนุษย์ผู้หญิงแล้วแล้วก็โลกใบนี้นะคะต้องเต็มไปด้วย ความแก่งแย่งนะคะ การรบราฆ่าฟันนะคะความแข็งกร้าวนะคะความแข็งกระด้างนะคะความดุดันนะคะเพราะสิ่งที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์หรือว่าตัวแทนทางเพศของเพศชายแต่การที่มีเพศหญิงนะคะมีพวกเราเนี่ยถือกำเนิดมาบนโลกนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะโลกใบนี้ก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะโลกใบนี้ก็เต็มไปด้วยสีสันโลกใบนี้ก็เต็มไปด้วยความหอมหวานโลกใบนี้ก็เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ค่ะเพราะผู้หญิงคือเพศแม่นะคะและเป็นต้นกำเนิดแห่งความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายทั้งปวงเหมือนกับแผ่นดินเนี่ยฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า the Mother Earth นะคะเห็นไหมนึกออกไหม ความเป็นแม่เนี่ยมันคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีลูกนะคะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นการเกิดมาเป็นเพศหญิงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เราทุกคนทำให้โลกใบนี้สมบูรณ์แบบนะคะและสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะวันนี้นะคะก่อนที่เราเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดนะคะเราต้องกลับเข้ามาเรียนรู้ภายในของตัวเราเองก่อนว่าแล้วอะไรล่ะที่เราจะเปล่งแสงปล่อยออร่าปล่อยรัศมีแล้ว attract ผู้คนเนี่ยให้เข้ามาในชีวิตเราได้คุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่ผู้หญิงมีเป็นสิ่งที่ผู้ชายตามหาอ่าฟังครูรุ้งพูดให้ดีนะคะสิ่งที่พวกเรามีสิ่งที่เพศหญิงเรามีคือสิ่งที่ผู้ชายล้วนตามหาและต้องการนะคะ ผู้หญิงนะคะเป็นเพศที่ถูกสร้างมาให้เป็นเพศที่อ่อนแอกว่าผู้ชาย เพราะอะไรอ่ะเพราะนะคะผู้ชายเนี่ยเขาจะภูมิใจภาคภูมิใจต่อเมื่อเขาได้ปกป้องดูแลผู้หญิงอย่างพวกเราเขาจะภาคภูมิใจต่อเมื่อเขาได้เป็นผู้นำนะคะ มันเป็นแบบนั้นนะคะถูกโลกเราสร้างให้มันเป็นแบบนั้นผู้หญิงเราเนี่ยเป็นเพศที่อ่อนแอความอ่อนแอเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะความอ่อนแอเนี่ยมันทำให้ผู้ชายเขามีที่ยืนและมันทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาสามารถเป็นผู้ชายได้อย่างสมบูรณ์แบบและเต็มภาคภูมิคุณเข้าใจคำนี้ไหมคะหลายๆครั้งหลายๆคนนะคะในยิ่งเฉพาะยุคในสมัยนี้ด้วยเนาะเราผู้หญิงทุกคนนะคะเป็นผู้หญิงทำงานเป็นผู้หญิงเก่งนะคะบางคนเนี่ยเป็นทั้งแม่บ้านแล้วก็ทำงานนอกบ้านแล้วยังหาเงินได้มากกว่าผู้ชายด้วยสิ่งนี้คือสิ่งที่ครูรุ้งเนี่ยได้เรียนรู้มาจากคลาสเรียนของแอนโทนีโรบินส์นะคะคือวันที่ผู้หญิงเราเนี่ยเข้มแข็งประดุจดังผู้ชายขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็มันมีส่วนทำให้ความสัมพันธ์นะคะทำให้ความรัก มันเจือจางลงเพราะเราไม่ได้อยู่ในบทบาทหรือว่าหน้าที่ที่ธรรมชาติหรือโลกใบนี้เขาสร้างขึ้นมา อ่าคุณค่อยๆตามครูรุ้งไปนะคะครูรุ้งอยากจะบอกว่าเพศหญิงเราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อ balance ความแข็งแรงแข็งแกร่งดุดัน ดุ ดุดันเนาะประมาณนั้นเลยนะคะของเพศชายเราเนี่ยทำให้เรื่องราวที่มันดูเหมือนจะ เต็มไปด้วยความแบบหงุดหงิดอ่า เครียดนะคะทำให้เรื่องราวนั้นนะผ่อนคลาย เหมือนถ้าเกิดคุณเคยได้ยินนะเขาบอกว่าถ้าวงไหนนะคะผู้ชายกำลังคุยกันอยู่ หรือการจะมีเซลส์แมนเป็นผู้ชายเนี่ยเข้าไปขายของนะคะโอเค อันอาจจะขายได้ปิดดีลได้นะคะแต่ถ้ามีผู้หญิงไปอีกคนนึงนะคะมันจะทำให้การสนทนาก่อนที่จะปิดดีลนั้นนะคะเป็นไปด้วยความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะเพราะนะคะเพศหญิงเป็นเพศที่เรียกได้ว่าสร้างบรรยากาศนะคะสร้างความสุขสร้างความโรแมนติกสร้างความอ่อนหวานสร้างความอ่อนไหวให้กับวงสนทนานั้นๆได้เลยนะคะ คุณเนี่ยเกิดมาเป็นผู้หญิงคุณมีสิทธิ์เต็มที่นะคะในการที่จะแสดงความอ่อนแอได้นะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงความอ่อนไหวได้คุณมีสิทธิ์ที่จะทำตัวเปราะบางได้คุณมีสิทธิ์ที่จะทำตัวน่ารักหวานแหววอโนเนะ ไม่รู้อิโนอิเน่นะคะหรือแม้กระทั่งบางทีคุณยังแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรในเวลาที่คุณทำผิดได้แล้วยังดูไม่ผิดด้วยอ่า <laughs> นึกออกเลยไหมคะ ผู้หญิงเราเนี่ยถูกอนุญาตนะคะให้เราสามารถที่จะทำตัวหวานแหววเซ็กซี่น่ารักฟุ้งฟิ้งขี้อ้อนออดอ้อนทั้งหมดนะคะเราได้รับการอนุญาตให้เป็นแบบนั้นซึ่งเพศชายด้วยกันไม่มีอย่างวันนี้ครูลุงใส่เสื้อซีทรูนะคะเนี่ยกระโปรงพริ้วๆซีทรูมีดอกไม้นะคะแล้วก็ชุดโปรดของครูรุ้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชุดที่ ตัดเย็บด้วยลูกไม้นะคะเสื้อผ้าเนี่ยเวลาเราไปซื้อปุ๊บเนี่ยเราจะมองอันที่มันเป็นลูกไม้ก่อนหรือว่าเป็นผ้าพริ้วๆบางๆแบบนี้เพราะเรารู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ย connect กับความเป็น feminine หรือว่าเพศหญิงพลังเพศหญิงในตัวเรา ครูรุ้งอยากจะบอกนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ ผู้ชาย มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อผู้ชายผู้ชายกับลูกไม้มันไม่เคยเข้ากัน คุณจะเคยเห็นไหมผู้ชายใส่สูทที่ทำมาจากลูกไม้ แทบจะไม่มีให้เห็นเลยยกเว้นบนรันเวย์นะคะพวก รันเวย์เมืองนอกนะคะแบรนด์ที่มันเป็นหรูๆอย่างเงี้ยนะแต่ก็น้อยมากที่เราจะเจอเสื้อผ้าผู้ชายที่ตัดเย็บด้วยลูกไม้หรือเสื้อผ้าที่มันเป็นซีทรูแบบนี้นะคะเราก็แทบจะไม่เห็นเลยนะคะในเสื้อผ้าที่เป็น categories ของ men's wears นะคะไม่มีใช่ไหม เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อผู้ชายแต่สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสร้างมาเพื่อผู้หญิงเห็นไหมผู้ชายไม่มีไม่สามารถมีไม่สามารถใส่ไม่สามารถเป็นในสิ่งที่เราสามารถเป็นมีสวมใส่ได้นี่คือข้อได้เปรียบของเราและเมื่อสิ่งเหล่านี้มาอยู่ในตัวเรามาอยู่ที่ตัวเรานะคะมันทำให้เวลาที่คุณผู้ชายเขามองมาแล้วอ่ะเขาฟีลหรือเขารู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยผู้หญิงคนนี้หน้าบอบบางหน้าทนุถนอมสวยอ่ะน่ารักอ่ะมีความเป็นเพศหญิงมีความเป็นผู้หญิง ไม่งั้นผู้ชายเขาก็ชอบผู้ชายด้วยกันสิคะคุณ <laughs> ผู้ชายแท้ๆผู้ชายจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องชอบเพศตรงข้ามใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่เขาชอบพวกเราเพศหญิงเพราะมันคือสิ่งที่เขาไม่มีมันคือสิ่งที่แมทช์แล้วก็มันเป็นความแตกต่างที่เติมเต็มอะค่ะความแตกต่างที่เติมเต็มนะเขาหาได้จากเพศหญิงแบบเรานี่แหละแต่บางครั้งอะค่ะเราทุกวันนี้แทบจะไม่ได้รู้เลยว่าการเป็นเพศหญิงเนี่ยเรามีข้อได้เปรียบนะคะบางครั้งการที่เราก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยหลายๆครั้งหลายๆหนนะคะที่เราเนี่ย สวมหมวกใบนั้นหลายๆครั้งหลายๆหนที่เรากลายเป็นคนคนนั้นหลายๆครั้งหลายๆหนที่เราหลงลืมไปว่าเฮ้ย เนื้อแท้แล้วอะ ฉันเนี่ยก็เกิดมาเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่น่ารักอ่อนหวานอ่อนไหวบอบบางใช่ค่ะคุณแข็งแกร่งจากข้างในคุณแข็งแกร่งด้วยจิตวิญญาณอยู่แล้วคนที่สามารถอุ้มท้องเก้าเดือนได้และคลอดลูกได้ ทำไมผู้ชายถึงไม่สามารถอุ้มท้องได้เพราะความเจ็บปวดจากการคลอดลูกเนี่ยเป็นขีดความเจ็บปวดที่ผู้ชายไม่สามารถทนได้นะคะแต่ผู้หญิงเราสามารถทนได้คุณเห็นไหมคะแท้จริงแล้วข้างในเรานั้นน่ะเข้มแข็งแต่สิ่งที่สะท้อนความเป็นเพศหญิงของเราคือความอ่อนหวานอ่อนไหวนุ่มนวลชวนฝันโรแมนติกบอบบางน่าทนุถนอมน่ากอดน่าสัมผัสน่าลูบไล้น่าถวิลหา และทำให้คุณสามารถ การเกิดเป็นเพศหญิงนะคะคุณสามารถทำให้ผู้ชายตัวใหญ่ๆแข็งแรงกำยำ ใจอ่อนปวกเปียกได้เลยอ่ะคุณนึกออกไหมอำนาจของเพศหญิงแท้ๆเนี่ยมันมีพลังอำนาจทะลุทะลวงหัวใจของผู้ชายได้เลยอ่ะ แต่เรานะคะต้องรู้ว่าเราเนี่ย จะต้องมีความเป็นเฟมินีน และเราจะต้องใช้ความเป็นเฟมินีนหรือว่าเสน่ห์ของเพศหญิงของเราอ่ะทำให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า เสน่ห์เย้ายวนเสน่ห์ที่ฝั่งตรงข้ามไม่อาจจะต้านทานไหว และเนี่ยคือสิ่งที่ครูรุ้งจะค่อยๆสอนเราในบทต่อๆไป แต่วันนี้นะคะสิ่งที่ครูรุ้งจะบอกก็คือว่า อยากให้คุณเนี่ยกลับไปคอนเน็กกับจุดที่เรียกว่าพลังของเพศหญิงในตัวเราแต่ละคนสำหรับคุณนะคะอันนี้สำหรับคุณที่มีความเป็นผู้หญิงแต่มันถูกบดบังไว้ด้วยภาระหน้าที่ด้วยตั้งแต่เกิดมาคุณเป็นพี่คนโต ด้วยภาระหน้าที่ของการทำงานด้วยการที่คุณมีลูกน้องด้วยการที่คุณนะคะต้องเอ่อเหมือนกับว่าดูแลคนที่บ้านดูแลคนในครอบครัวแบกรับภาระและความรับผิดชอบต่างๆนานามันทำให้วันนี้คุณจะต้องกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งขึ้นมา ครูอยากจะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งได้ แต่คุณต้องกลับไป connect นะคะ แล้วกลับเข้าไปสู่พลังภายในของการเป็น feminine power ในตัวคุณ เพราะมันจะเป็นสิ่งเดียวค่ะ ที่จะสามารถทำให้คุณ attract หรือว่าดึงดูด เพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตคุณได้ หลายคนนะคะที่ครูรุ้งรู้จักแล้วก็มาปรึกษาครูรุ้งเนี่ย บุคลิกที่เกิดขึ้น ที่มันแบบออกมาฉาบอยู่โลกภายนอกอะแล้วทำให้เขาอะค่ะ ไม่สามารถมีแฟนได้ หรือมีแฟนก็มักจะมีแฟนที่ด้อยกว่าเขาเสมอเลย และพอมีแฟนที่ด้อยกว่าเนี่ย ก็คบกันไปไม่ได้นานนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว ผู้ชายก็จะรู้สึกถูกกด ในขณะที่ตัวเขาผู้หญิงก็รู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องวิ่งนำหน้าและเป็นผู้นำอยู่ตลอดเวลา ใจเขาต้องการคนที่เข้ามาเป็นผู้นำแต่ในขณะเดียวกันการเป็นนะคะ being ของเขา act ของเขา เขามีการเป็นในแบบที่ พอผู้ชายเขามีเรดาร์แล้วเขามองเข้ามา เขารู้นะ ผู้หญิงคนนี้เก่ง เจ๋ง เข้มแข็ง แต่สุดท้ายนะคะพอคบกันไป ไว้ vibration นะคะ หรือว่า flow ของเสน่ห์เพศหญิงเนี่ยมันหายไป มันเลือนลางไป และสิ่งนั้นแหละทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยไม่ balance กัน เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคุณนะคะที่ เขาเรียกว่าอะไรมีภาระหน้าที่แบบที่ครูรุ้งพูดน่ะแล้วก็ทำให้วันนี้เราเองเนี่ยมีความแข็งแกร่ง มีความเป็นผู้นำเหนือผู้ชายหลายคนครูรุ้งอยากจะบอกว่า เราเข้มแข็งจากภายใน แต่เราต้องหานะคะ ความกลมกล่อมนะคะหา flow ธรรมชาติของการเป็นเพศหญิงของตัวเราอ่ะให้เจอนะคะและคุณจะต้องอนุญาตตัวเองให้คุณได้ connect กับพลังของการเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานอ่อนไหวนุ่มนวล มีเสน่ห์ เย้ายวน ให้เจอ โอเคไหมคะ นี่คือปฐมบทแห่งการ connect กลับเข้าไปในตัวของคุณเองสำหรับคุณนะคะสำหรับคุณบางคนนะคะที่ความเป็น feminine power มันยังไม่ถูกฉายออกมาอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครูรุ้งอยากให้คุณนะคะลองกลับไป connect แล้วก็หาจุดตรงนั้นของคุณให้เจอ อย่างถ้าสมมุตินะคะให้ครูรุ้งยกตัวอย่างก็คืออย่างเช่น ถ้าเกิดวันนี้ คุณไม่เคยแต่งตัวในแบบที่ผู้หญิงผู้หญิงแต่งตัวเลยแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าการแต่งตัวแบบผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยใส่ลูกไม้ใส่เสื้อซีทรูใส่ชุดนอนพริ้วไหวบางๆคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวฉันน่ะโอเคเลยนะคะครูรุ้งแค่อยากให้คุณได้มีโอกาส try ลองค่ะ <laughs> ลองดูลองดูซิว่าถ้าคุณใส่ลูกไม้ใส่ชุดที่มันเซ็กซี่ใส่ชุดที่มันบางเบาใส่ชุดที่มันพริ้วไหวใส่เกาะอก ใส่ two piece อะไรก็ได้อะค่ะแล้ว connect กลับเข้าไปนะคะกับการเป็นผู้หญิงในตัวคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะ feel ยังไงครูรุ้งอยากให้คุณนะคะ รู้สึกถึงความพิเศษของการเกิดมาเป็นเพศหญิงที่ผู้ชายเขาล้วนแล้วแต่ถวิลหา โอเคไหมคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาต่อกันนะคะ